รายการค้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม บริษัทแกมเมอร์จำกัด แจ้งว่าเตียงที่ได้รับมีตำหนิเล็กน้อย ตามใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน ที่ขายไปเมื่อวันที่ สอง มกราคม ลูกค้าขอส่วนลดแต่ไม่ต้องการคืนสินค้านะคะ บริษัทจึงทำใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี ยอดลดหนี้ สองพัน บาท ก่อนแวต โดยให้แสดงรายการสินค้าในใบลดหนี้แต่ไม่ได้รับคืนสินค้ามานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะไปที่ระบบขายนะคะ Order to Cash ค่ะ กดเลือกใบลดหนี้นะคะ ทำการเพิ่มรายการค่ะ วันที่เอกสารนะคะ แก้ไขเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า จากนั้นทำการค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ เลือกบริษัทแกมเมอร์ค่ะ สาเหตุการลดหนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นสินค้าชำรุดเสียหายนะคะ ตรงราคาต่อหน่วยนะคะ เราจะใส่เป็น สองพัน ค่ะ ก็คือยอดลดหนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการบันทึกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ